แต่ละคนน้อมกลับมาหาเจ้าของแล้วละตัณหาความเป็นสัตว์จะค่อยๆเสื่อมไปคลายไปหายไป เออ จากความเป็นสัตว์คือตัณหาหรือสังโยชน์สิบหรืออวิชชาเต็มหัวใจเรียกว่าสัตว์เต็มๆที่นี่ถ้าเป็นสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาละสิ่งเหล่านี้ได้แล้วเนี่ยความเป็นสัตว์น้อยลงผู้ใดผู้หนึ่งได้กับทรัพย์สิ่งทั้งหลายได้ หรือว่าข่มกามได้ความเป็นสัตว์เหล่านั้นหายไปอีกครึ่งหนึ่ง แต่จะเลยความเป็นสัตว์ไปอีกละปฏิฆะ ละอารมณ์ความโมโหโทโสละอารมณ์ความ
เมนูพิเศษ <laughs> มีขนมจีนส้มตำแล้วก็ผัดขนมจีน
ผัดขนมจีนค่ะ
แล้วกับข้าวที่
ฝีมือแม่น้อยบอกบ่
กับข้าวก้นบาตรเมื่อเช้านี้ ทำเรือนปูนพัก เดิมๆมีบ้านแบบนี้มีกระต๊อบแบบนี้ มีประตูไม่มีห้องน้ำมีห้องพักแบบนี้ พอไปทำเรือนปูนก็เหมาะเหมาะกับหน้าหนาว ทำห้องน้ำข้างในก็เรียบร้อยดีสำหรับ สุภาพสตรีมาพักปฏิบัติธรรม เดิมๆพักแบบนี้ พักแบบนี้คือพวก เข้มเข้มเก่งๆทนทนเข้าไปใช้ห้องน้ำรวม ลักษณะนี้